ครับสวัสดีครับคนเมืองสาเกต พาหาเลาะชมถนนตัดใหม่ วงแหวนชั้นที่สองของเมืองร้อยเอ็ดครับ ก่อนสิเบิ่งถนนตัดใหม่เบิ่งตะเว็นขึ้น พายอดต้นอะเลา ซากุระลาว บ่มีดอกจักดอกดอก มีแต่หน่วยแห้ง ต้นอะเลากำพร้า ยาใจคนจน ครับสวัสดีครับขอบคุณครับพี่น้องสี่ท่านสี่คนขอบคุณหนึ่งการกดถูกใจ สิไปซื้อของแมคโคร เลยขี่รถลองหาเล่น เบิ่งบรรยากาศ ยามมื้อเช้าถนนตัดใหม่วงแหวนชั้นที่สองของเมืองร้อยเอ็ดครับ ของเมืองสาเกตนคร มีโอกาส ได้หนีออกมานอกบขส. <laughs> ยามไปซื้อของ ก็เลยลองหาเล่นครับ นู่นเขาเจ้าซื้อเบิดหนีจากแล้วบุของก็ได้ ข้าก็หาเล่นหาหัว จงไว้ให้บ่บุซุมไปก่อนก็ได้ นี่แหละครับถนนตัดใหม่วงแหวนสันในสันที่สองถนนวงแหวนสันที่สอง สันกลาง สันในอยู่รอบคูเมือง อันนี้สันที่สอง รอบกลาง พูนอยู่เหลียวเห็นสายไฟเหลียวเห็นบ่บุญ เหลียวเห็นเสาไฟสายไฟอยู่ นั่นเป็นบายพาสวงแหวนรอบนอกเมืองร้อยเอ็ดครับ นี่เขากำลังเฮ็ดกำลังก่อสร้าง ฮอดขวบเก่าจั่งสิใช้ได้บ่บุสิได้ใช้บ่บุ เบิ่งทรงเป็นตาเขาเฮ็ดขึ้นสูงอยู่ น่าสิแม่น เฮ็ดเป็นถนนป้องกันน้ำชั้นที่สองอีก เบิ่งจากเขาเทแนว ผนังตัวนี้ ปีใดปีกายหรือปีก่อนน้ำท่วมเมืองร้อยเอ็ดอย่างรุนแรง <laughs> ถนนวงแหวนชั้นนอกเอาบ่อยู่ ไทเมืองร้อยเอ็ดขนของหนีน้ำบ่ทัน ถนนวงแหวนตัวนี้สิสูงกว่าตัวชั้นนอก สังเกตเบิ่งแล้ว เป็นถนนวงแหวนตัดใหม่ รอบเมือง Roi Et ครับ เขาสิเฮ็ดให้มันเป็นวงกลมเลย <coughs> ขยับมาจากแนว เขาสิเฮ็ดให้มันเชื่อมกันกับ จาก โรงแรมไหมไทยเก่า มาแถวแถวโรงเบียร์แล้วก็มา ตรงอบต.เหนือเมือง อ้อมมาเลาะสี่แยกไฟแดงสปก. ร้อยเอ็ด มาด้านทางหน้าโรงพยาบาลจุรีเวช เสียดไฟแดงสามแยกไฟแดงจุรีเวช แล้วก็ มาออกแถวแถวเขียงเนื้อกกยางใหญ่ Roi Et ครับ ออกแถวแถวนั้น แต่สิช้าอยู่ดอกเบิ่งแล้วหม้องใดมันเป็นชุมชน เขาก็สิชะลอไว้ก่อนรอเวนคืน จั่งเลาะนี้มันเป็นทุ่งนา ค่าเวนคืนมันสิบ่หลาย เพราะว่าไร่นามันบ่มีหยัง <laughs> ต้นไม้ก็บ่มี การสำรวจมันง่ายเขาก็เลยลงมือเฮ็ดส่วนที่มันเป็นที่โล่งๆก่อน ส่วนที่เป็นชุมชนทันได้ลงมือเฮ็ดอยู่ มันสิเป็นวงแหวนสามชั้นถ้าเฮ็ดแล้วแล้ว <coughs> ยามขึ้นหอโหวดเบิ่งมันสิเหลียวเห็นจุดนี้บ่บุ แม่นครับเขาสิเฮ็ดให้มันเป็นวงกลมน่ะเพราะว่าอยู่ด้านนอกมันเป็นวงกลมแล่นอ้อม Roi Et หม้องกล้องเลย เพราะว่าศูนย์กลางมันก็คือบึงพระลานชัยก็เขาเฮ็ดเป็นวงกลม ผังเมืองเขาเจ้า ถนนบายพาสรอบนอกมันก็เป็นวงกลมตัวนี้ก็สิเฮ็ดให้เป็นวงกลมคือกันมันก็สิเป็นวงกลมถนนวงกลมสามชั้น ตัวนี้เขาเจ้าได้งบมาทีหลัง เราก็ลงมือเฮ็ดปีกาย ปีกายเห็นเขาถาง ป่าผักเกษตรป่าผักกฐินอยู่ทางโรงพยาบาลจุรีเวชว่าเขาเจ้าสิเฮ็ดอิหยัง บัดได้แท้เขาเจ้าได้งบมาเฮ็ด ถนนตัวนี้ ว้าย แต่ว่ามาบ้านข้อยก็ยังพากันซื้อเหล้ากินอยู่เนาะ บ่วินก็ยังเฮ็ดให้เจ้าของวินอยู่ ห่าละโอนค่าวินมาให้ข้อยโลดผู้ละกักผู้ละกัก ค่าข้อยเฮ็ดให้วิน กักละ40 บาทเขาเจ้าขาย โอนมาโลดผู้ใดวินผู้ใดวินหลายโอนหลายผู้ใดวินน้อยโอนน้อย แต่บ่วินก็ไปร้านค้าเฮ็ดให้เจ้าของวินอยู่เนาะ แม่นตั่ว <laughs> แต่อยู่ซื่อๆบ่วินก็ยังถือเงินกำเงินย่างไปร้านค้าเฮ็ดให้เจ้าของวินอยู่เนาะ อันนี้นั่งอยู่เรือนข้อยไลฟ์สด ให้วินได้เนาะบ่ได้ไปร้านค้ายากโอนมาโลดผู้ละกัก กักละ40 บาท ค่าเฮ็ดให้วิน ซุมสิได้ดีแม่นซุมขายที่ติดถนนนั่นแหล้ว ตัดถนนวงแหวนตัวนี้เสร็จแล้วแล้วเรียบร้อย ราคาที่สิถีบตัวขึ้นอีกบ่ต่ำกว่า 70% 80%แหล้ว ได้ดีแม่นเจ้าของที่ ประชาชนสิได้ส่ำใดแหล้ว <laughs> ตั้งแต่รอบนอกก็บ่มีรถแล่นอยู่เนาะ มาตัดรอบในเข้ามาอีก ซุมมีที่บ่มักครอบครองมักขายเอาเงินใช้ก็สิ ขายทวนโลดแหล้ว บ่มักภาพนิ่งๆคือหมู่เนาะ มันบ่คือวิดีโอมันคือเบิ่งรูปภาพเนาะ จั่งซี้มันจั่งคือเบิ่งวิดีโอยังว่าสดเนาะ บ่แม่นนั่งเบิ่งโทรทัศน์อยู่เรือนเนาะ มักเบิ่งนิ่งๆก็เบิ่งรูปห้อยอยู่ฝาผนังนั่นตั่ว อันนี้ยังว่าสดเนาะมันดิ้นได้เดะสด บ่แม่นของตายเนาะ มีแต่สิขับรถต่อนั่นแหล้วบาดนี้ ทันได้ไปซื้อของอยู่สวยล่ะ ซุมไปก่อนจ่งไว้ให้บ่บุหรือแม่นเบิดแล้วบุ ไปก่อนเด้อบาดนี้แฮ่งสิเมากว่าเก่า เมาหลายโอนหลายเมาน้อยโอนน้อยเด้อ ค่าเฮ็ดให้เมา โอนมาตามเมานั่นล่ะ บ่ว่าเอาดอกเกรงใจ ผู้ใดสิโอนก็เบิ่งความเมาเจ้าของโลด วินหัวหลายก็โอนหลายวินหัวน้อยก็โอนน้อย แต่ถนนซอยนี้ก็ยังบ่มีรถแล่นนำอยู่ มาตัดวงแหวนตัวนี้มีรถแล่นพอมื้อละ5คันบ่แหล้ว คือว่าล่ะว่าเขาเจ้ามองโครงการระยะยาว สุขบ่มีความสุข เขาบ่มีพอปั่นนอนสำบายอุราเลยเลาก็ได้ โอ้ย โอ้ ต้นยุงอยู่นี่ขายเงินได้เงินบ่น้อยล้านวะ บ่น้อยต้น ต้นดูก็บ่น้อย ไผน้อเป็นเจ้าของมัน ลาค่าผู้กองนายเจ้าบ้าน สิบ่มาบ้านเจ้าเลยอ้ายศักดิ์นาย ปากดีดี ลาเด้อนาย หมั่นไส้มาก ไปวัดไปวัด ถูกสาวบ่นให้ สิไป Roi Et ซะบ่ สิส่ายหาหยัง <laughs> ตั้งไว้ซื่อๆบ่เป็นติกล้อง ความเจริญ ความเจริญมาครับ สงสารคนเบิ่ง บ่าวรอนสวัสดีค่ะ แล้วงานมื้อนี้จ้า ไปมื้อแลงจ้าผู้กอง นายแท้ ไปฮอดแล้วบ่สุรินทร์สาวเอ็ด ตื่นมาพ้อกะจ่ม ครับยาใจ ทางหินแห่ เวียนหัวคักมาบ้านนี้ น้องเอ็ดคนงามสวัสดีค่ะท่านผู้กอง จ่มหยังแต่เช้าแท้ บ่าวรอนสวัสดีครับ ทำเป็นวงกลม แม่นครับ ถนนแถวใด วงแหวนรอบในเมืองร้อยเอ็ด ชั้นที่สอง สวัสดีตอนเช้าครับ ยาใจคนจน จบ พอเซาบาดนี้ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ